สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot ครับ วันนี้เราอยู่เกมธีมหุ่นยนต์ใน chain Polygon กันอีกแล้วนะครับ และเขาเตรียมตัวจะเปิดให้มิ้นตัวละครได้ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ด้วย มีภาพตัว teaser ออกมาน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนทีมงานผู้พัฒนาครับเป็นสตูดิโอเกมที่ชื่อว่า Studio 369 มีการพัฒนาเกมอื่นๆ ลงบนแว่น VR อย่าง Oculus มาแล้ว คราวนี้มาในรูปแบบของเกมบล็อกเชนกันบ้างครับ กับเกมที่ชื่อว่า MetalCore ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot และก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT เนาะมาดูในส่วนของทีมผู้พัฒนาหรือว่าสตูดิโอเกมที่สร้างสรรค์ผลงานตัว MetalCore กันออกมาก่อนแล้วกันนะครับ สามารถไปดูผลงานของเขาได้ครับที่เว็บไซต์ 369.fun ครับเขามี partner ต่างๆ อยู่เยอะพอสมควรนะฮะ และเกมที่ออกมาใน Oculus ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเกมในธีมหุ่นยนต์ด้วยเหมือนกันนะ และส่วนของ MetalCore ครับคอนเซปต์ของเกมเนี่ยคล้ายๆกับเกมอื่นๆที่เราเคยเล่นกันครับ ในระบบของการ PVE PVP และเมื่อคุณสำเร็จภารกิจได้รับรางวัลมาครับ คุณก็สามารถนำไปอัปเกรดหุ่นรบของคุณ ออกไปสู้รบกันต่อครับ แต่ปัจจัยหลักๆเลยของเกมนี้คือเกมสามารถเล่นฟรีได้ครับ ทางทีมงานผู้พัฒนาครับ เขาได้บอกไว้ว่าเกมนี้ทำมาในรูปแบบของการเล่นฟรี ในลักษณะของ Free to Play นะครับ แต่ถ้าใครอยากมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมครับ ก็ไปสามารถซื้อหรือไปเปย์มาได้เนาะช่วงแรกของการเล่นครับจะเป็นในรูปแบบของ PVE ไปต่อสู้กับคอมพิวเตอร์เก็บเลเวลเก็บของกันก่อนนะครับ พอเล่นได้ถึงเลเวลที่เกมกำหนดครับ ส่วนต่างๆก็จะปลดล็อกออกมามากขึ้นครับในโหมดของการ PVP ให้คุณสามารถไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ฮะเกมจะมีกลุ่มครับหรือที่ผมเรียกว่าสังกัดแล้วกันเนาะทั้งหมด 3 ทีมหรือ 3 สังกัดครับให้คุณสามารถเข้าไปเลือกได้ด้วย แต่ละสังกัดครับแต่ละทีมจะส่งผลโบนัสเพิ่มเติมครับที่สามารถแพ้ชนะกันระหว่างทีมได้ด้วยนะ เรียกง่ายๆว่าคล้ายๆกับระบบอาชีพของตัวละครในเกมอื่นแล้วกันครับที่แต่ละทีมมี Passive Bonus ที่แตกต่างกันครับ ตัว NFT ของเกมนี้ครับจากที่ออกข้อมูลมาเนี่ยจะมีส่วนของหุ่นยนต์ครับที่คุณสามารถบังคับออกไปต่อสู้ได้ ส่วนที่2ครับคือส่วนของพลขับ หรือว่าคนขับหุ่นครับที่สามารถเลือกมาบังคับหุ่นยนต์ของคุณได้ ก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมแตกต่างกันไปอีกครับ และส่วนสุดท้ายคือส่วน land ครับส่วนที่ฮอตฮิตที่สุดของเกม NFT เนอะให้คุณสามารถไปสร้างสิ่งต่างๆ สิ่งปลูกสร้างในบน land ของคุณครับเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆของคุณได้อีกทีหนึ่งครับและรางวัลจากภารกิจที่เราลงไปแข่งขันครับหรือได้รับมาจะเป็นตัวเหรียญครับที่ชื่อว่า FAB เป็นเหมือนเหรียญ in-game currency ภายในตัวเกมครับได้มาจากการทำภารกิจต่างๆ การต่อสู้การชนะในโหมด PVP ครับส่วน use case ในการใช้จ่ายก็สามารถนำไปใช้อัปเกรดส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ของคุณได้ฮะ แต่ทั้งนี้ครับส่วน White Paper รายละเอียดเกมฉบับเต็มยังไม่มีออกมานะครับ ที่เขาประกาศครับจะมีการอัปเดตและปล่อยออกมาในเร็วๆนี้ช่วง quarter ที่ 3 ครับ รวมไปถึง roadmap ของตัวเกมด้วยนะ แต่ถ้าใครสนใจเกมนี้ครับ partner ที่พอจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ก็ที่เราได้ยินมาอย่าง YGG นะครับเข้ามาร่วมลงทุนในเกมนี้เหมือนกันเนาะ และปลายเดือนนี้ครับกรกฎาคมจะมีการขาย NFT ของเขาที่เป็นตัวหุ่นยนต์ออกมาก่อนนะครับ ราคาตัวละ 50 US ดอลลาร์ครับ เปิดขายสำหรับผู้ได้รับ whitelist ในวันที่ 26 กรกฎาคมและ Public ในวันที่ 28 กรกฎาคมครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปติดตามกิจกรรมของเขาทั้งทางกลุ่ม Telegram Twitter แล้วก็ Discord ของตัวเกมได้นะครับ ซึ่งตัวหุ่นยนต์แน่นอนครับ เขาจะมีตัวอาชีพที่แตกต่างไปด้วยนะมีหลากหลายอาชีพเลยครับ คุณสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ทาง Medium ของเขาครับ โดยรวมแล้วครับเกมเนี่ยพื้นฐานทีมผู้พัฒนากราฟิกจากเกมในเฟสของ Pre Alpha ที่เราเห็นกัน ถือว่าเกมนี้มีพื้นฐานค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันนะฮะ และมาเปิดเพิ่มเติมในโหมดของ NFT ครับ ให้คุณสามารถเป็นเจ้าของส่วนต่างๆ ได้ อย่างเช่นหุ่นรบ ตัวละคร หรือว่าตัว land และบอกว่าตัวหุ่นราคาไม่ค่อยแรงเหมือนเกมอื่นๆสักเท่าไหร่เนาะ แต่การเล่นได้หลากหลายมากขึ้นครับ อาจจำเป็นจะต้องมีหลายตัวละคร หรือว่าตัวคนขับอีกหลายตัวมาเพื่อเพิ่มกลยุทธ์ในการเล่นของคุณครับ ใครสนใจลองไปติดตามข้อมูลของเขากันต่อได้ล่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ